มันมีพลาสติกขอเลย เวลาใส่งานไปต้องใส่ถุงมือ
เอาพอ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะสวัสดีช่องช่างนิ ชาแนลนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ก็ วันนี้นะครับทาง พี่พงษ์เนาะ มาช่วยช่างพงษ์นะครับ
พงกับพงมาหากัน
นะ
นี่นี่ถ่ายรูป
อยู่นิ่งๆยิ้มด้วยยิ้มด้วยเอาออกมาออกมา
ก็ติดฝานะ FC
โผล่หน้าออกมา
ฝาติดฝา
มายิ้ม
น้องไอเดียก็
เอาที่กระแต
ถ่ายคลิปให้เนาะ
โผล่ออกมาโผล่ออกมา
ก็ได้แผ่นที่เท่าไหร่แล้วเนาะ ได้ แผ่นที่ห้า ขึ้นไม้ฝา
เอาไปปล่อยปลาเนาะพี่เนาะ
แผ่นที่ห้าแล้ว
บ้านต้นไม้อะนะ
ไม่มีไม้เนาะผมไปเมื่อวานนะครับพี่น้อง ทางร้านหมดนะ
มันพูดเสียงดังอยู่แต่
พูด
พูด
ที่บอกว่าตรงนี้พูดเสียงค่อย
แต่มัน ลดเสียงโทรศัพท์ลง ก็เลย เสียงมันเลยไม่ดังนะ โอ้ยโอ้ยมันยิงให้สวยๆนะ ถ้าไม่สวยนี่เนาะ FC เนาะ เดี๋ยวน้องไอเดียจะว่าเอานะครับ ถ้ายิงซ้ายขวาไม่สวย
ไปถ่ายด้านล่างขึ้นมาไอเดีย
เอาหนาไปเอา เอาหนาไปลูก
เข้าเลยถึงเนาะ
ปวดแขนปวดหัวไป
นะคะก็ต่อไปก็จะเป็นด้านข้างทางด้านนี้นะ ก็ช่วยกันยกขึ้นมาทีละตับเลย ปืด ปืดงัดขึ้นงัดขึ้นมาแบบนี้ ทางนี้มันก็จะไม่ต้องตัดนะ ไม่ต้อง ต่อเนาะ เอาขึ้นแล้วก็ยิงขึ้นแล้วก็ยิงเลยนะ
ไอเดีย
เดมาแม่ลูก มาจับไม้ช่วยพ่อเด้อ ด้านหลังเราก็จะเอาไว้ ทำทีหลัง
ใช่ต้นแมง แมงไหน แมง <laughs> ยาดี
ยาดี
หอมแน่ไอเดีย
ยัง ยังไม่
ไอเดียน่ะไม่รู้หรอกแน่งๆเนื่องๆไปดมดูลูก
พอดีเสานะ
เหมือนยาย
คิ้ว
เหมือนยายเคี้ยวหมากอะนะ
เป็นยาหอมนะหอมไม่คิ้วหรอก
นี่
หอมไหม
เปลี่ยนสกรูก่อน
เวลาไปไอ้ฮะ มันไม่ใช่ มันคนละอัน
มันตระกูลข่าเขาเรียกไอ้ภาษากลางเขาเรียกอะไร เขาเรียกแมงหอม
แมงป่า
แมงปลาตระกูลข่า เป็นยาต้ม แต่ร้อนในนะลูก
เวลาไปหาเห็ดนะเห็นเยอะเลยเนี่ยเนาะ
อันนี้ได้
อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยคาโคมไงเนี่ย
อันนี้มัน
มันมีแบบของแท้ของปลอมด้วย
ที่เขาไปหาอันจีกสารน่ะเนาะ
เอออยู่หลัง
เออหลังภูจีกสารน่ะมันสีหลาย
ข้าวกุ้งก็มีอยู่ตรงห้วย ห้วยอันนี้มันมีอยู่แต่หลังผู้ ตามปืน
หลังภูเวลาเราไปหาสารหาหน่อหวายนะ
มันมีทุกผู้
อ่ะก็ สวยงามแล้วพี่น้อง นี่ ด้านในก็จะเป็น สีขาวนะ ด้านนอกก็จะเป็นสีโอ๊กนะ ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นด้านข้างทางด้านโน้นนะ ไอเดียก็มาเป็นลูกมือนะ พร้อมกับพี่พงษ์นะ FC นะ ก็มาช่วยกันนะ ยื่น นะปลาเชื้อราให้
อืม
อย่าทำมันหล่นหายบ่อยเด้อ มันไม่พอเด้อ
พ่อก็ซื้อแล้ว
บ่พอได้แล่นลงไปซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
<laughs> เนาะยิงลึกหลายมันแตกนะ
เอาระดับน้ำมาดิ มันเท่ากันไหม ซ้ำเดียวไหม
มันก็ไม่ซ้ำแล้วมันเองเท่เล่นะแม่
เฮ็ดตามมีตามเกิด
ใช่ใช่
เกิดบอก
เฮ็ดตามมีตามเกิด
เราจะเอาระดับน้ำไม่ได้นะ
ต้องเอา
เฮ็ดตามบ้านแล้วไม่ต้องใส่ดอก
ไม่ต้องใช้ระดับน้ำหรอกเพราะว่ามันไม่ไอ้นี่อยู่แล้ว
แบบที่เขาเฮ็ดน่ะมันจะลอยถังในถังนึงเนี่ย
จะให้มันเสมอจิตไม่ได้ได้บ้านมันเอียง
แค่ประมาณตีนมันได้โอเค
อืม
เพราะว่ามันเฮือนบ้านมัน
บ้านมันเซบ้านมันเอียง
บ้านมันสิ
<laughs>
คนมันคักอะนะ
คุณมาค่าหาแต่ระดับน้ำ
หาแต่ระดับน้ำได้คนนะ
โอ้ย มันดึงทุกพื้นมาอีกเห็นเลย
ถ้าหาระดับน้ำก็หาคนมาซุกบ้านแล้ว มาโยก
แล้วยกนี่ดีกว่า เขามาบอก
จ้า
ถ้ายกนี่ ถ้ายกก็ใช้งบประมาณ 6,000
แม่น
6,000 บ่ถึงหมื่น
แป๊บเดียว พวกเจ้าฝังตีนเสาขึ้น
มา
ได้แล้วหนึ่งแผ่น แผ่นที่สอง
พื้นตีนเสา ตื้นพอ ครับ ไม้วะ
ไม้
ไม้ใส่ละบาด
ไม้อยู่ใส่ละบาด
มีไม่มี
ไอเดียอยู่นี่ อยู่กระเป๋าพ่อนี่
พ่อก็อยากทิ้งไหนก็ทิ้งเนาะ
เห็นไหม
มันก็ต้องมีเอียงบ้าง
เข้ามา จับ
เซิงบ้าง
สู้ไปได้ปะ
ฮะ
สูดสูด
สูดไปสิเด้อ
พอ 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 พอละ
จับเน้นเข้าไป ไอเดีย เน้นตรงนี้
เห็นแล้ว
เน้นแล้วบ่
เออ
ตรงกลางอ่ะ
เอาจับเจอแล้วบ่
จบเจอแล้ว
เนาะ
โอ้ย ไอเดีย
เดี๋ยวก็ยิงเอง
ไอเดียยิงเป็นบ่ น่ะ เห็นไหม พ่อยังหลุดมือ
เออ
เพราะว่ามันมีเชี่ยวชาญ
ก็แก่แล้วเนาะ พ่อไม่เชี่ยวชาญนะ ไอเดียบอก สวัสดีค่ะ
ไม่ยิงก็หยุดเลย